ครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาขยายพันธุ์ต้นแก้วมังกรนะนี่เขาบอกว่าผลออกมาเป็นสีม่วงนะเนื้อสีม่วงนะที่การนะครับเขาบอกว่าให้ตัดตรงก้านมันนะที่มันแตกออกมาตามแยกมันนะ
อันนี้ก็ได้
ปลูกง่ายนะเขาบอกเอาไปชำ วิธีสังเกตหนามก็คือหนามอยู่ด้านบนนะถ้าเกิดหนามอยู่ด้านบนคือด้านหัวมัน ง่ายๆเดี๋ยวจะขยายพันธุ์ให้มันใหญ่กว่าเดิมนะ ใช้
อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วย
มูลไส้เดือนนะนี่อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะจ๊ะอันนี้มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะมาปักเลยนะวิธีการปลูกง่ายๆครับเราก็เอาด้านหนามที่มันขึ้นด้านบนนะอย่างนี้นะนี่ปักให้ถูกด้านนะครับเพื่อนๆ นี่ครับดูหนามอยู่ด้านบนอย่างนี้นะนี่ปักเข้าไป ครับนี่พรีเซนเตอร์ฉันก็คือหมาสองตัวนี้นะครับ
ระวังมันกัดหน้า
ปลูกง่ายนะแก้วมังกรนะครับปลูกกับเสานี่นะนี่เพื่อนๆดู ปลูกกับเสาไฟนี่นะครับนี่